The uh -huh. ทาชมคะคุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าการดูแลตัวเองบางทีเ็าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ,ะบางทีเราก็ว่าเราดูแลตัวเองแล้วนะคะออกกำลังกายก็แล้วดีทอ็อกเ้ยทําแทบทุกอย่างค่ะแต่ปัญหาบางอย่างก็ยังไม่หมดไปนะคะเพราะว่าเรากําลังดูแลตัวเองในทางที่ผิดค่ะคือเคยสังเกตบ้างไหมคะว่าทําไมปัญหาการขับถ่ายไม่หมดไปผิวพรรณไม่เคยเคยจะสดใสขึ้นมาบางคนเป็นสิวแล้วเป็นสิวซ้ำนะคะแถมมีอาการป่วยง่ายเครียดง่ายสุขภาพอื่นๆก็ตามอีกเทียบเลยค่ะวันนี้ ี้นะคะเราจะมาไขาข้อข้องใจเรื่องของการดูแลตัวเองกันอย่างถูกวิธีนะคะขอต้อนรับค่ะเภสัชกรหญิงนะคะดรพรวน,นิชเจริญพุทธคุณค่ะหรือดอกอรกิ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการค่ะสวัสดีค่ะ ผิวสวยมากอย่างนี้น่าจะถือัดูซูพิธีกรได้หรือเปล่า,าลคะคนติดตามก็ผิวพันธุ์ดีขนาดเป็นโอ้โหผู้ชายแล้วยังเห็นแล้วผิวพรรณใสแจ๋อเลย <c oughs> ค่ะแล้วบอกว่าวันนี้คนเรามักจะดูแลตัวเองในทางที่ผิดยังไงบ้างจริงจริงแล้วเนี่ยกิ่งก็ไม่เชิงบอกว่าทุกคนเนี่ยกำลังดูแลวิธีตัวเองในทางที่ผิดนะคะแต่เพียงว่าอาจจะดูแลไม่ครบถ้วนหรือเปล่าอย่างหลายๆคนเนี่ยมีป หาอาหารเสริมต่างๆมาดูแลผิวแต่บางทีเนี่ยลืมดูแลในบางเรื่องไปนะคะก็คือเรื่องของลำไส้ค่ะใช่หใชไหมเ,เขาบอกวิธีง่ายๆเริ่มต้นเนี่ยคือทำมาช้านานแล้วนะตั้งแต่สมัยจีนเป็นพันๆปีหรือว่าสมัยสุโขทัยยุทธยาจะมีหมอมาตรวจคือเขาจะดูที่อุจจาระลักษณะอุจจาระใช่ไหมใช่แล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในลำไส้ของเราอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่ระบบที่เป็นเรื่องของการย่อยอาหารดูดซึมสารอาหารแล้วก็ขับพวกสารพิษสารเคมีหรือ ว่ากากใหญ่ออกแต่ว่าจริงเนี่ยในทางเดินลําไส้ของเราเนี่ยค่ะยังเป็นที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันนะคะถึง70%เซเลยแล้วก็เป็นที่อยู่ของระบบประสาทต่างๆด้วยนะคะเราเคยสังเกตไหมคะเวลาตื่นเต้นก็จะรู้สึกปั่นป่วนในท้องมวนหรือว่าเจอคนหล่อๆก็มวนท้องใช่ไหมคะนี่แหละค่ะก็เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วลําไส้ของเราเนี่ยเป็นเหมือนสมองส่วนที่2ของร่างกายเลยค่ะดังนั้นเนี่ยจริงๆเราไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการขับถ่ายแต่ยังมีความ สัมพันธ์ในเรื่องของสุขภาพองค์รวมอีกด้วยค่ะดังนั้นเห็นบอกว่ามันก็จะส่งผลกับร่างกายโดยตรงถ้าเราขับถ่ายไม่ดีถูกต้องค่ะเบื้องต้นอย่างกินอยากให้ลองสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าราไส้เนี่ยเป็นปกติหรือไม่นะคะอ,อย่างแรกเลยนะคะลองสังเกตว่าถ้ามีอาการเขาเรียกว่า ท้องอืดท้องเฟอ้อเรอมเหม็นเปรี้ยวเออ <c oughs> อันนี้ก็จะสื่อว่าระบบการย่อยเนี่ยอาจจะไม่โอเคอใช่ไหมคะอย่างที่สองเนี่ยอาจจะลองสังเกตจากการขับถ่ายว่าท้องผูกไหมนิยามของท้องผูกนี่คือลองดูว่าใน1วันค่ะควรจะต้องถ่ายอย่างน้อย1ครั้งค่ะ,ะถ้า1วันไม่ถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ยแสดงว่าอาจมีสัญญาณเตือนว่าระบบ การขับถ่ายของเสียเนี่ยไม่โอเคนะคะใช่แล้วก็แบบที่3ก็คือสังเกตลักษณะของอุจจาระที่พี่โนบอกมาค่ะว่าสิ่งที่ขับถ่ายออกมาค่ะมีลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น healthy stool หรือเปล่าหรือว่าอุจจาระแบบสุขภาพดีไหมแล้วเราจะดูยังไงว่ามันสุขภาพไม่ดีเกินไปไม่แข็งเกินไปค่ะจริงๆเนี่ยในต่างประเทศนะคะก็จะมีการจัด type เลยเป็นชนิดเลยนะคะประมาณอยู่ประมาณ6-7ชนิดนะคะถ้าประเภทที่เหมาะสมเนี่ยถ้าเป็น type เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นประเภทที่3ที่4ค่ะคือถ้าลักษณะ ษณะว่าง,ง่ายก็คือเหมือนต้องเป็นรถไฟขบวนเดียวไม่แห้งไม่แข็งเกินไปไม่เหลวเกินไปอย่างนี้ค่ะโโอ้หมีวิลองไปเซิร์ชใน Google กันได้น,ดนะกะาริ่งที่เรากินเข้าไปก็ต้องมีทั้งตัวไฟเบอร์ มีทั้งโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไปสรรหาที่ไหนล่ะคะใช่ค่ะกิงบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดเวลาท้องผูกก็พึ่งพาแต่ยาถ่ายยาระบายออซึ่งอันเนี้ยไม่โอเคเป็นการดูแลตัวเองที่ผิดะนะคะเพราะว่าการใช้ยาถ่ายยาระบายต่อเนื่องนานๆเราน่าจะทราบผลเสียกันอยู่แล้วะนะว่าก็จะทําให้ลําไส้เนี่ยเขาเรียกว่า,าขี้ชายลาไส้ขี้<ๆ>เกียจเพราะเหมือนต้องกระตุ้นอยู่ตลอดถึงจะขับถ่ายวันไหนไม่กระตุ้นก็โอเคฉันไม่ขายแล้วกันไม่ทํางานอย่างเงี้ยเคยมีผู้รู้บอกมาว่าลาไส เราจะมีเมือกทั้งเมือกดีและเมือกไม่ดีใช่ไหมไอ้เมือกดีเนี่ยบางทียาถ่ายมันไปเอาเมือกดีของลำไส้ออกไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตออนหลังีกหน่อยคือจริงๆเนี่ยน่าจะสื่อสารเอานี่กำลังจะกินแล้วนะคะเวลาจะกัดเวลาจะกัดผมก็กินด้วยเลยแล้วกันวิธีการเลยนะคะก็คือว่าการดูแลเนี่ยจะต้องเลือกนะคะตัวของสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของไฟเบอร์ชนิดพิเศษเนาะหรือเรียกว่าพรีไบโอติกนะอย่างเช่นฟรุกโตริโกแซคคาไรด์นะคะหรือว่าสาร อาหารกัวกรรมนะครับ เดี๋ยวเดียวพี่โน้ตค่ะอย่ากอกปากค่ะไม่ใช่งดื่มละลายน้ำนะคะอย่างอย่างเลยตกได้เลยค่ะได้ค่ะในไฟโบติกตัวนี้นะคะก็จะมีเส้นใยไฟเบอร์ชนิดพิเศษนะคะที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียชนิดดีที่พี่โน้ตบอกค่ะว่าจะสร้างเมือกดีๆนะคะที่ดูแลลำไส้เราใช่แล้วค่ะแล้วก็ก็เลือกสรรนะคะมาดูแลตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าเป็นการปรับสมดุลลำไส้ไม่ใช่เป็นยาถ่ายยาระบายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเ็น ทานแนะนําว่าทานก่อนนอนค่ะวันละหนึ่งซองพอแล้วก็แนะนําว่าให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อย7-14วันนะคะจริงๆแล้วเป็นมื้อเย็นก่อนนอนแต่พี่โน้ตเรียบร้อยแล้วนะคะไปื่มแก้วนะคะยังไม่ได้เลยทานเสร็จก็นอนแลวไม่ต้องทำงานกินหอมค่ะเป็นกลิ่นรสส้มค่ะแต่ในสูตรตำรับนี้เนี่ยนอกจากอย่างชื่อเขาเลยไฟโบติกมีไฟเบอร์แต่ว่ายังไม่จบในสูตรตำรับนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของสารอาหารอื่นๆด้วยจากซูเปอร์ฟู้ดหรือว่าผักผลไม้สุดยอดที่เรา เขาเรียกว่ากาลังสุดยอดนิยมในยุคนี้เลยอย่างเช่นเมลอนฝรั่งเศสทับทิมอะไรอีกหลายชนิดเลยค่ะตัวนี้คือสามารถทานได้ทุกวันถูกไหมทานได้ทุกวันก่อนนอนเลยถูกต้องเพราะว่ามีทั้งทั้งเป็นเรื่องของไฟเบอร์เรื่องของสารอาหารที่ร่างกายต้องการใช่แล้วที่จาเป็นเวลาขับถ่ายดีเนี่ยมันดูได้แม้กระทั่งผิวพรรณมันก็จะถ้าคนขับถ่ายดีเนี่ย นะครับถูกต้องเนี่ยผิวพันธุ์มันจะเปล่งปลั่กสดใสใช่แล้วค่ะสดใสแล้วนี่ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกเนี่ยเวลาเวลาเราทานไปเนี่ย มันจะมีผลต่อร่างกายเราอย่างไงบ้างผลต่อร่างกายหนึ่งเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายค่ะ,คะเป็นการปรับสมดุลไม่ใช่ยาถ่ายยาระบายเนอะสองนะคะก็จะอย่างที่บอกค่ะว่าในลาไส้ของเราเป็นที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยเมืม่อทานต่อเนื่องค่ะนะคะแล้วก็เรื่องที่3ามเลยอย่างที่บอกว่าสุดยอดสารอาหารที่อยู่ในสูตรนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลกําจัดอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็เรื่องของผิวพรรณค่ะ p ร o d u c t i o n ที่ร ถ้าโทรไม่ทนันถ้าโทรไม่อยากซื้อยังไงจะซื้อที่ไหนซื้อติดต่อนะคะมีตัวแทนจําหน่ายของบริษัทเจเนสทั่วประเทศไทยเลยนะคะหรือว่าไม่รู้จักใครนะคะก็โทรเข้าไปที่คอร์สเซ็นเตอร์ของบริษัทได้เช่นกันนะคะผลิตภัณฑ์ไฟโบติกค่ะหกล่องมีกี่ซองครับหกล่อง1ิซองทานได้10วันค่ะ <10 S 1> แต่แต่อายุสิบปีขึ้นไปทานได้เรยวละหนึ่งซองค่ะ ข้างบนโทรแล้วได้หนึ่งคนค่ะเกะตรกนมาวไวมากมีเร<ล>าจะมีส่วนแบ่งไหมคะไม่ <laughs> ส่วนแบ่งสักต,ตัวที่มันมีปัญหาเรื่องลำไส้ตัวมันลุวันนี้ไม่ให่มันได้ไป <laughs> เราต้องอดใจกับเขาเออเราไปย้ำกันอีกทีดีกว่าวิธีทานวิธีทานง่ายมากๆค่ะหนึ่งซองก่อนนอนทุกวันค่ะได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอายุตน้าสิบสองปีขึ้นไปทานวันละหนึ่งซองได้เลยค่ะเราทานไปนานเท่าไหร่เราถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะในเรื่องของการขับถ่ายเพราะว่าในนี้มีไฟเบอร์สูงถึงประมาณเจ็ดพันกว่ามิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นเช้าที่มาเราจะเห็นผลรับในเรื่องของการขั ถ่ายแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ยาถ่ายยาระบายดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่เขาเรียกว่าธาตุหนักมากอาจจะไม่ถ่ายไม่ต้องตกใจให้ทานต่อเนื่องน้อย7-14วันค่ะแล้วก็ถ้าอยากได้ผลรับเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมก็แนะนําต่อเนื่อง30วันเลยค่ะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนมาดูแลสุขภาพกันและราคาก็อยู่ในราคาที่น่าสนับสนุนแล้วก็มีสามารมีไว้รับประทาน ที่บ้้านนกัไดใช่ค่ะยังไงเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะติดต่อไปโดยด่วนนะคะสอบถามเรื่องสิทธิพิเศษกันได้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับน้องตะกิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะคุณว้าหมวกกินเนื้อค่ะพร้อมข้าวในช่วงหน้ามีอาหารอร่อยๆตุ้ยเตี๋ยวค่ะหอมอร่อยพักกันเดินไป